สำรวมจิตใจของตนให้ดี กิเลสตัณหานี่ เหมือนกับห่วงน้ำ ในมหาสมุทรทะเล บุคคลผู้ไม่มีความภาคเพียรพยายาม ละมัน มันก็เหมือนกับบุคคล ตกลงไป สู่ห้วงมหาสมุทรทะเล แล้วไม่พยายามแบกว่าย ก็จมน้ำตาย นี่ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละ กิเลส ราคะโทสะโมหะ มันเหมือนกับน้ำท่วมหัวใจ ของคนอยู่ ผู้ใดไม่ภาคเพียรไม่ยาม แหวกว่ายกิเลสเหล่านี้ออกจากจิตใจ ผู้นั้นก็จมอยู่ ในทุกข์ เหมือนอย่างบุคคล ตกลงไปในน้ำทะเล อันกว้างใหญ่ไพศาลนั่นแหละ ย่อมไม่มีทางเอาตัวรอดได้ ผู้ใดถ้าปล่อยใจของตนให้ กิเลสเหล่านี้ครอบงำแล้วก็ เอาตัวรอดจากทุกข์ไม่ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นอย่าพากันประมาท <coughs> เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ในชาตินี้ ทั้งได้มาพบพระพุทธศาสนาด้วย คำสอนของพระพุทธเจ้านั้น ชี้บอกอุบาย กำจัดกิเลสตัณหาเหล่านี้ ไว้ โดยถูกต้องเลย เมื่อผู้ใดปฏิบัติตาม คำสอนของพระพุทธเจ้านั้น จริงจังแล้วก็ ทำให้กิเลสเหล่านี้ เบาบางออกไปจากจิตใจ โดยแท้จริง การที่บุคคลพยายาม ฝึกฝนจิตก็ดี ฝึกฝนกายก็ดี ฝึกฝนวาจาก็ดี ให้ตรงต่อ ศีลสมาธิปัญญา นั่นนั่นว่าอุปมาเหมือนอย่างบุคคลต่อเรือ ที่กำลัง จะข้ามไปสู่ฝั่งโน้น นี่การที่เรามาปฏิบัติ ตามศีลสมาธิปัญญานี่ เรียกว่าเราพยายามต่อเรือ เรืออันนี้เรียกว่า ประกอบด้วยธรรมะ ไม่ใช่ประกอบด้วยไม้ ด้วยเหล็ก เอาธรรมะ ต่างๆมารวมกันเข้า เป็นลำเรือ สำหรับให้ดวงจิตนี้ได้ขี่ ข้ามจากโอคะแอ่งแก่งกันดาร คือความโลภความโกรธความหลง หรือว่าราคะตัณหา หมู่เนี่ย บุคคลจะ พ้นจากโอคะ เหล่านี้ไปได้ ก็พอมาปฏิบัติตาม ศีลสมาธิปัญญานี้เอง ไม่ใช่ ปฏิบัติไปอย่างอื่นแล้วมันพ้นไปได้ ไม่มี ข้อปฏิบัติใดๆในโลกนี้ นอกเหนือไปจากศีลสมาธิปัญญาแล้ว ไม่มีข้อปฏิบัติใด ที่จะมากำจัด กิเลส ดังกล่าวมานี้ให้ น้อยเบาบาง หรือหมดไปสิ้นไป จากจิตใจนี้ได้ไม่มีเลย เพราะฉะนั้นให้พากันพยายาม อย่าไปท้อถอย เรามันถูกห่วงน้ำ คือกิเลสเหล่านี้ท่วม ท้นจิตใจนี่มานับชาติไม่ถ้วนแล้ว เราลอยคออยู่ กลางมหาสมุทรทะเล คือราคะโทสะโมหะ เหล่านี้นะ จิตใจมันร่องลอยอยู่ในกิเลสเหล่านี้มา นับชาติไม่ถ้วนแล้วนะคิดให้ดี แต่เราระลึกชาติหนหลังไม่ได้เฉยๆหรอก พระพุทธเจ้านะพระองค์ ทรงระลึกชาติหนหลังได้ พระองค์ก็ถึงเบื่อหน่าย ในความเกิดในความเป็นมาของพระองค์ เพราะเบื่อหน่ายนั่นแหละถึงคลายความกำหนัดยินดี ในขันธ์ทั้งห้านี้ เสียได้ พระองค์ก็จึง ไม่ถูก ห่วงน้ำคือกิเลส ดังกล่าวมานั้นท่วมท้นต่อไป ดังจะเห็นได้ พระองค์ออกบวชแล้วพระองค์ ไม่หวน กลับไปครองราชสมบัติอีกเลย นั่น แสดงว่า พระองค์พ้นจากห่วงน้ำเหล่านั้นไปได้จริงๆ แล้วพระองค์ก็ไม่ได้สะสม สมบัติอะไรในโลก ที่มี พุทธบริษัทบริจาคทานไป นับไม่ถ้วน ปัจจัยเครื่องอาศัยต่างๆ แต่พระองค์ก็ ไม่ได้สะสมไว้เลย ทรงแจกแก่ ภิกษุสามเณรไปหมด ดังจะเห็นได้ วันที่ ใกล้ที่พระองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพาน ตามปกติแล้ว พระองค์ก็ประทับอยู่ที่ วัดเชตวันมหาวิหาร นั่น เมื่อปี พรรษาที่พระองค์ จะปรินิพพานพระองค์ไม่ได้จำพรรษา อยู่ที่วัดเชตวันอารามเลย เสด็จไปจำพรรษาอยู่ บ้าน เวรุวคาม ตำบลน้อยๆตำบลหนึ่ง ใกล้กับเมืองเวสาลี แล้วทรงอนุญาต ให้ภิกษุ ไปเที่ยวจำพรรษาอยู่กับมิตรกับสหาย หมายความว่า ภิกษุไปคุ้นเคยกับญาติโยม หมู่บ้านใด เขานับถือเลื่อมใส ก็ให้ไปจำพรรษาอยู่ในหมู่บ้านนั้น ซึ่งไม่ห่างไกลจากพระพุทธองค์เท่าไร เพราะถ้าจะจำอยู่กับพระองค์นั่น คงบิณฑบาตไม่พอฉัน เพราะว่าบ้านน้อยๆในตำราท่านกล่าวไว้ คงจะมีภิกษุไม่กี่รูป รวมทั้งพระอานนท์ด้วย ในพรรษานั้นทรงพระประชวร ด้วยพระโรคาพาธต่างๆ แต่ก็ทรงบำบัด โรคภัยไข้เจ็บนั้นด้วย อิทธิบาทธรรมทั้งสี่ โดยทรงลำพึงว่า เวลานี้ยังไม่สมควร จะปรินิพพานก่อน ซึ่งปรากฏว่า หมอโกมารภัจ ซึ่งเป็นหมอประจำพระองค์ก็ไม่ปรากฏ ไปรักษาเยียวยาพระองค์เลย เพราะว่า หมอโกมารภัจนี่ ก็อยู่เมืองสาวัตถีนู่น พระศาสดาก็เสด็จไปจำพรรษาอยู่ เมืองเวสาลี พระองค์ก็ทรงบำบัดโลคาพาธด้วย การเจริญภาวนา เจริญอิทธิบาทธรรมทั้งสี่ ขับไล่อาพาธนั้นออกไป เพราะยังไม่ถึงเวลา ที่จะดับขันเข้าสู่พระนิพพานก่อน โรคภัยก็ถอยออกไป พระองค์ก็อยู่ไปได้ตลอดพรรษา เมื่อออกพรรษาแล้ว พระองค์ก็เสด็จไปประทับอยู่ที่ พระเจดีย์ แห่งหนึ่ง ลืมชื่อแล้วจำไม่ได้ ใกล้เมืองเวสาลี แล้วก็เสด็จเข้าไปบิณฑบาต ในเมืองเวสาลีนั้น กับพระอานนท์ พระองค์ประทับยับยั้ง อยู่ พระเจดีย์นั้น มันเป็นเจดีย์ของ ชาวเมืองเวสาลี สร้างไว้ สำหรับ บรรจุ อัฐิธาตุของบรรพบุรุษ ของกษัตริย์อะไรทำนองนั้นน่ะ แต่พระองค์ก็ไปอาศัยอยู่ที่นั่น จนถึงเดือนสามเพ็ญ พอถึงเดือนสามเพ็ญแล้ว พญามารก็ได้ มาอาราธนาให้พระองค์ เสด็จดับขันเข้าสู่พระนิพพาน โดยพญามารอ้างว่า บัดนี้ พระองค์ก็ได้ ทรงสั่งสอนบริษัทสี่เหล่า ให้ได้มรรคได้ผลเจริญรุ่งเรืองมา เต็มอัตราแล้ว ร่างกายของพระองค์ก็เข้าสู่วัยชรา ทรุดโทรมแล้ว สมควรที่พระองค์จะเสด็จ ดับขันเข้าสู่พระนิพพานได้แล้ว ขอพระองค์ จงรับอาราธนา ของข้าพระองค์ด้วยเถิด ก่อนหน้านี้ พระศาสดาได้ทรง แสดงโอภาสนิมิต ให้แก่พระอานนท์ฟัง ว่าดูก่อนอานนท์ บุคคลใด เมื่อมาเจริญสติปัฏ อิทธิบาทธรรมทั้งสี่ ให้มาก ให้แก่กล้าเต็มที่แล้ว ปรารถนา จะมีอายุยั่งยืนนานไป ตลอดกับตลอดกัน ก็อยู่ไปได้ พระองค์ทรงแสดง อุบายอันนี้ถึงสามครั้ง พระอานนท์ก็ระลึกไม่ได้เลย ไม่ได้ทูลอาราธนา พระองค์ให้ เจริญอิทธิบาทธรรมทั้งสี่ แล้ว ทรงมีพระ ชนมายุยั่งยืนนาน ตลอดไปเพื่อเป็นประโยชน์ แก่มนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ในตำราท่านกล่าวไว้ว่า ทั้งนี้ก็เพราะมารเข้าดลใจ พระอานนท์ เนื่องจากว่าพระอานนท์นั้น เป็นเสขบุคคล ยังไม่สำเร็จอรหัตผล ได้บรรลุเพียงแค่โสดาบันเท่านั้น กิเลสยังมีอยู่ ไอ้ดังนั้นมารจึง เข้าดลใจได้ ถ้าพระอานนท์สำเร็จอรหันต์แล้ว มารจะเข้าดลใจพระอานนท์ไม่ได้เลย มารเข้าดลใจ เป็นเหตุให้พระอานนท์ นึกไม่ออกเลย พระองค์ทรง ตรัสโอวาท ดังกล่าวมานั้นนะ ดังนั้น พระองค์เจ้าจึง ทรงรับสั่งให้พระอานนท์ไป พักผ่อนอยู่ร่มไม้แห่งอื่น พระอานนท์ก็กราบ ลาพระองค์ไป นั่งสมาธิอยู่ใต้ร่มไม้แห่งหนึ่ง ซึ่งไม่ไกล จากพระศาสดาเท่าไรนัก ทีนั้น มารได้โอกาส ก็จึงเข้าไปกราบทูล อาราธนาให้พระองค์ ดับขันเข้าสู่พระนิพพาน พระองค์เจ้าจึงตรัสแก่พญามารว่าดูก่อน มารผู้มีบาป ท่านจงมีความขวนขวายน้อยเถิด ตั้งแต่นี้ไป อีกสามเดือน เราตถาคตจะสดับเสด็จ ดับขันเข้าสู่พระนิพพานแล้ว ท่านจงรับรู้ไว้เถิด พญามารก็สาธุการ แล้วก็หายตัวไป ทันใดนั้นพระศาสดา ก็ทรง ปรงพระชนมายุสังขาร โดยอธิษฐานว่า ตั้งแต่นี้ไปอีกสามเดือน ซึ่งตรงกับเดือนหกเป็น พระจันทร์เต็มดวง พระองค์จะเสด็จดับขันธ์เข้าสู่พระนิพพาน ในวันนั้น เมื่อทรงพระอธิษฐาน เสร็จลงไปก็ทำให้แผ่นดินไหวสะเทือนสะท้าน พระอานนท์ รู้สึกแปลกใจ จึงได้เข้าไปทูลถามพระองค์ พระองค์จึงทรงรับสั่งว่า พระองค์ได้ปรงพระชนมายุสังขารเสียแล้ว พระยามารได้มาทูลอาราธนาพระองค์ เมื่อตะกี้นี้ ครั้นแล้วพระอานนท์ก็ได้กราบ ทูลอาราธนาพระองค์ ขอให้ เจริญสติปัฏฐานสี่ ดังที่ทรงแสดงไว้แล้วนั้น เพื่อทรงพระชน มายุยั่งยืนนานต่อไป พระองค์ก็ทรงตรัสห้ามดูก่อนอานนท์ บัดนี้ไม่ใช่การแล้ว มิใช่เป็นการที่ท่านจะมานิมนต์ อาราธนาเราตถาคตแล้ว ตั้งแต่ก่อนนี้ยังเป็นการเวลาอยู่ เราแสดงนิมิตโอภาส ถึงสองครั้งสามครั้ง ท่านก็ยังนึกไม่ได้เลย แม่อาราธนาตถาคตสักหน่อยเดียว ถ้าหากว่าอานนท์ อาราธนา พระองค์ พระองค์ก็จะปฏิเสธครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง ท่านเมื่ออาราธนาครั้งที่สามนี่ เราตถาคตก็จะรับอาราธนาพระอานนท์ แน่นอน แต่นี้พระอานนท์นิ่งเฉย ไม่อาราธนาเลย ก็เป็นโทษของพระอานนท์เอง บัดนี้ เราตถาคตได้ ปลงพระชนมายุสังขารแล้ว จะกลับคำใหม่อีกไม่ได้เลย สัจจังเวอมตาวาจา การกล่าวคำสัตย์เป็นธรรมอันไม่ตาย เป็นนั้นว่าพระองค์ก็ได้ปลงพระชนมายุสังขาร ในเดือนสามเพ็ญ พระจันทร์เต็มดวงนะ แล้วก็ ต่อจากนั้นก็ทรงเสด็จ ไปสู่เมืองกุสินารา พักไปตามละหมู่บ้านหลายทาง แสดงธรรมเรื่อยไป พอดี ไปถึงเมือง ปาวานั่นนะ มันติดต่อกับเมืองกุสินารา ก็ไปพักอยู่ที่ ร่มมะม่วงสวนมะม่วงของ นายจุนทะ กัมมารบุตร นายจุนทะนี่เป็นลูกของช่างทอง เมื่อนายจุนทะทราบ ก็ได้เสด็จไปเฝ้า พระองค์ทรงแสดงธรรมให้ฟัง นายจุนทะ ก็ได้บรรลุโสดาปัตติผล ได้ปฏิญาณตนเป็นอุบาสก ผู้ นับถือพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งตลอดชีวิต แล้วได้อาราธนาพระพุทธองค์ และพระสงฆ์ห้าร้อยรูป ไปฉันภัตตาหาร ที่บ้านของตนในวันรุ่งขึ้น ในวันนั้นนายจุนทะก็จัดแจง ตกแต่งภัตตาหาร ก็เลี้ยงพระทั้งห้าร้อยรูป มันก็ต้องขวนขวายเต็มที่ รุ่งเช้าพระองค์ก็เสด็จไป เมื่อไปถึงบ้านแล้ว พระองค์ทรงรู้ ว่าอาหารที่ปรุงด้วยเนื้อ สุกร อ่อน นั่นนะ เทพดา เอาอาหารอันเป็นทิพย์มาแทรกเข้าไป หวังว่า จะถวายทำบุญถวายทาน พระองค์ในวาระสุดท้าย พระองค์ทรงรู้อย่างนั้น แล้วก็ทรงรู้ว่า ไม่มีพระสงฆ์องค์ใด จะฉัน อาหารที่ปรุงด้วยเนื้อสุกรอ่อนนั้น แล้วทำให้ไฟธาตุย่อยได้ไม่มี แม้คนในโลกนี้ทั้งโลกนี้ก็ ไม่มีใครจะไป รับประทานแล้วย่อย ได้ไม่มี มีแต่พระองค์ผู้เดียวเท่านั้น ดังนั้นพระองค์จึงได้ทรงสั่งให้ นายจุนทะ เอาแต่อาหาร ที่ปรุงด้วยเนื้อสุกรอ่อนนั้นมาถวาย พระองค์ เท่านั้น ไม่ให้ไปถวายภิกษุอื่น ให้เอาอาหารอย่างอื่น ไปถวายภิกษุทั้งหลาย เมื่อพระองค์ เอาเสร็จแล้วเหลือนอกนั้นก็ทรงรับสั่ง ให้เอาอาหารนั้นไปฝังเสีย ให้มิดชิด แล้วพระองค์ก็ฉัน พร้อมด้วยพระสงฆ์ ก็ฉันภัตตาหาร เสร็จแล้ว ก็ทรงพระประชวร ด้วยพระโรคาพาธ โดยถ่ายเป็นเลือดออกมา แล้วพระองค์ก็ล่ำลานายจุนทะ เดินทางไปสู่เมืองกุสินารา ทรงพักถ่ายไปตามทาง เมื่อถึงเมืองกุสินาราแล้ว พระองค์ก็รับสั่งให้ พระอานนท์และภิกษุทั้งหลาย ได้ชำระ เตียงนอนของ พวกมัลลกษัตริย์เหล่านั้น ให้หัน ศีรษะไปเบื้อง ตะวันตก ให้ตั้งอยู่ในระหว่างนางรังทั้งคู่นั่นนะ แล้วเสร็จแล้วพระองค์ก็ ทรงรับสั่งให้ พับผ้าสังฆาติเป็นสี่ชั้น ปูลาดลงไป องค์ก็ห่มจีวรเรียบร้อย แล้วก็ประทับ สีหไสยา เรียกว่าบรรทมหรือนอน ตะแคงข้างขวา เรียกว่า อนุต สยสัญญา แปลว่า พระองค์ประทับ นอนจะไม่ลุกขึ้นต่อไปอีกแล้ว พระอานนท์ก็ได้ไปบอกแก่พวกมรรคษัตริย์ ในเมืองกุสินาราให้ทรงทราบ ชาวเมืองก็ดีพวกมรรคษัตริย์ เหล่านั้นก็ได้ดอกไม้ธูปเทียนมา ถวายบูชาพระศาสดา ได้ประกาศ ตน กราบทูลให้ทรงทราบ ว่าได้มากราบมาเฝ้า เสร็จแล้ว ก็ทรงให้บวชสุภัททปริพาชก ที่เป็นคนแก่ไปทูลถามปัญหาพระองค์ พระองค์ก็ทรงรับสั่งให้พระอานนท์บวชให้ เสร็จแล้วท่านก็ทำความเพียร ตลอดคืน ในที่สุดก็ได้สำเร็จอรหันต์ ก่อนพระองค์ดับขันธ์เข้าสู่พระนิพพาน ก็ปลงสังขารลงไปได้ นี่แหละ เป็นปัจฉิมพุทธสาวก ของพระศาสดา ชื่อสุภัททปริพาชก ท่านบวชเมื่อแก่ ประโยชน์ พุทธกิจที่พระองค์ทรงบำเพ็ญในวัน เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานนะ นั่นนะ คือได้แสดงธรรม โปรดสุภัททปริพาชก ซึ่งนับถือ ลัทธิอื่น แต่มีบุญวาสนาได้สั่งสมมา เต็มแล้ว จึงดลบันดาลให้เฝ้าพระองค์ ในวาระสุดท้ายแห่งพระชนมชีพ เนื้อท่านก็ได้ บรรลุมรรคผลนิพพาน เข้าสู่พระนิพพานตามพระศาสดาไป ดังนั้นให้พากัน จำเรื่องราวเหล่านี้ไว้ เพื่อเจริญศรัทธา ความเชื่อความเลื่อมใสของเราผู้เป็นนักบวช หรือเป็นคฤหัสถ์ก็ตาม เราจะได้ ตั้งใจทำความดีไป ละกิเลสตัณหาให้น้อยเบาบางไป ดังอธิบายฟังมา ตอนต้นนั้นก็ขอ จบลงเพียงเท่านี้